สวัสดีแม่ศรีนวลครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ ทักก่อนสวัสดีครับสวัสดีคุณออยครับ แชร์แล้วลูกขอบคุณครับ หนาวบ่ บ้าน อืมอากาศบ้านไปไหนครับคิดถึงแต่ไปไม่ถึงสักทีย้อนพารานาทีเพราะเป็นยังครับเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันเนาะเดือน ธันวานี่บ่แม่นตีผมบอกไอ้แจ็คแล้วมื้อนั้นเรามาหาอยู่ลพบุรี ก็เลยว่า อย่าลืมเด้อ บุญบ้านเฮาครับไปพ้อกันอยู่วิเชียรเมือง สวัสสวัสดีครับสวัสดีคุณ สิริสุดาโอ้ยอ่านถึงบ่บุสวัสดีคุณแม่ยุคนครับ สวัสดีพี่พิพิธด้วยนะครับรอวันที่สิบสองนะครับโอเคค่ะ สวัสดีครับพี่หมิววันนี้คือสิไก่ก็โบน้อยหมิวเนาะ คันบ่มาอีกก็สิสาบซะแล้วบัดนี้ พี่หมิวมาไหมวันนี้ ไป เฮ็ด ไปจังสีไปจังสี สวัสดีคุณแม่ประนอมครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสามร้อยสามสิบสี่ท่านด้วยนะครับ เจอกันงานงิ้วเมืองพลอ๋อโอเคครับขอบคุณคุณแม่มาลีด้วยนะครับสวัสดีคุณแม่มาลีสวัสดีพี่แหม่มครับ สิบสองธันวาเลิกตอนไหนจ๊ะอืมไม่รู้เลยเรื่อยเหมาะกับรอยยิ้มเนาะ เรื่อยเหมาะกับคำสาป <laughs> น้องเรือไกลบ้างครับ น้องเรือว่าไก่ครับพี่บีครับใกล้ๆซ้ำไก่บินตก ไปว่าได้ไก่อยู่ด้วยจะว่าสาบทนแล้ว สวัสดีแม่แหม่มครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่เนด้วยนะครับสวัสดีครับ อัน ปอปอแล้วก็ลงคลิปแก่งดีดีแล้วเนาะ ไปแบบนี้ ตั้งมาสิ โอ้ยเกาหลีพอเนาะ คุณเดียว สวัสดีพี่ดาวครับสวัสดีครับ มารอแม่จ้ามารอแม่จ้ารอย้อนฟิลเตอร์ครับ เมื่อนอกจากน้องเรือมาแวะเลยสิเลี้ยงหมูกระทะ ไม่ได้อยากกินหมูกระทะเลย หนาวใจไปหนองเรือดีกว่ามาหาผู้ใด ให้ถามก่อนมาหาใคร ฮะ สวัสดีคุณแม่บุญเพ็งแชร์แล้วจ้าขอบคุณคุณแม่กัญจนามากๆครับ หาดาวส่งให้ก่อนมาไม่เอาดาวลูกไก่นะ พี่เน แม่แชร์ให้แล้วขอบคุณแม่อุ่นครับ สวัสดีแม่หนึ่งครับ นั่นเห็นบอกนั่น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 มีคนคิดเหมือนกันเลยนั่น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  บอกลาเจอยังเพลอใจไปก่อน เต้น ไอ้ตุ๊กตาคือว่าอกหักนั่นดิขอบคุณดาว สี่สิบดวงนะครับจากพี่ตุ๊กตานะครับฮะสิลองเพลงถูกฟังทรงดาวนี่สวัสดีคุณแม่วันเพ็ญครับวันนี้อยู่หนองเรือครับแม่ครับทำนี่สร้างแล้ว ศูนย์ เป็นไซจามณีงานเหี่ยวหนองเรือครับ อยากยังพอเอ้ยเอา น้ำพริกกากหมูคือเก่าแล้วเนาะเฮามาเวียนี่เดี๋ยวเฮาไปอันนั้นได้เลย
ชีวิตนี่ ไว้ใจได้บ่นี่
ยัง
เดี๋ยวเราเสียไปให้เด็กหน่อยผู้อื่น
เด็กหน่อยทางไหน
เรามาหล่อมาหันตกใจเบิด สวัสดีทั้ง สามพันเก้าร้อยสามสิบสอง ท่านนะครับ
โอ้โหสามร้อยทำเลย สวัสดีแม่นิดครับมันมานขอบคุณแม่หนึ่งครับไปหาอาจารย์จ้าหลา <laughs> หมดตัวเลยขอบคุณดาวสิบดวงจากพี่แหม่มครับ <laughs> เตยช่วงดึกมักหลายแล้วแม่พี่เผลอเบิ่งเลยจะขอบคุณครับขอบคุณพี่สุดเติมครับ น้องอันน่ารักขอบคุณครับ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ บ้านยายอยู่เหล่าโพนองจ้าเราหน้าดีวันที่สองครับ สวัสดีครับสวัสดีน้องข้าวครับ ขอบคุณคุณแม่สมปองครับ มันเหลือเท่านั้นนะเท่านั้นศูนย์